สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำคุณทนายที่มาช่วยทำคดีความให้กับทางลุงพลนะคะ ท่านคือ คุณทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนะคะ ท่านมาช่วย ทำคดีเกี่ยวกับเรื่อง บุกรุก ป่าสงวน ของลุงพลนะคะ ท่านมาช่วยตอบคำถาม แล้วก็ไขความกระจ่างต่างๆให้กับชาวบ้านที่บ้านกกอกค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมีเหตุที่จะมีคนไปฟ้องเรื่องการฟอกเงินของคณะ ของลุงพลนะคะ จึงได้นำความรู้เกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ลองมาฟังกันดูนะคะ การฟอกเงินคืออะไร การฟอกโดยทั่วไปหมายความว่าเป็นการทำให้สะอาด หรือทำให้หมดมลทิน ซึ่งแต่เดิมมีความหมายในแง่ดี แต่ การฟอกเงิน คือการกระทำ ด้วยประการใดๆ เพื่อปกปิด หรืออำพรางลักษณะที่แท้จริงของการได้มา แหล่งที่ตั้งการจำหน่ายการโอน หรือการได้สิทธิใดๆ ซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ทำให้ดูเสมือนว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้เงินสกปรกหรือเงินที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้มาจากการกระทำความผิดทำให้ดูเหมือนเป็นเงินสะอาด เพื่อสามารถนำเงินนั้นที่ถูกฟอกแล้วไปใช้ในการกระทำผิดอาญาต่อไป
ให้นะครับอีกหนึ่งคดีนะคดีสมคบกันตั้งแต่2 คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินเดี๋ยวจะหาผมไม่ยุติธรรม
ชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ